สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Amazing Thailand Amazing New Chapters
สวัสดีค่ะ มาเตรียมตัวให้พร้อมกับสุธิดาพยากรณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบทั้งสภาพอากาศและก็สภาพหัวใจกันนะคะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยามีประกาศเตือนเรื่องคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนไปปกคลุมสปป.ลาวและภาคอีสานตอนบนในวันพรุ่งนี้ทำให้ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงค่ะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงด้วยนะคะแต่นอกจากฝนแล้วนะคะ ก็เตรียมรับความเย็นอีกรอบค่ะ เพราะว่าวันที่ 18-20 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนทำให้อากาศเย็นลงเล็กน้อย แล้วก็มีลมแรงในภาคอีสานค่ะ แต่ว่าเย็นได้แวบเดียวค่ะ วันที่ 21-25 มกราคม อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้น ลมแปรปรวนแล้วก็มีฝนเล็กน้อยค่ะ ขณะที่ภาคใต้ในช่วงนี้ก็มีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาคเหมือนกันค่ะส่วนเหตุภูเขาไฟปะทุรุนแรงที่ตองกาจนทำให้เกิดสึนามิหลายประเทศ ล่าสุดทางกรมทรัพยากรธรณียืนยันแล้วนะคะว่ายังไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยค่ะ ช่วงนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือนะคะ อากาศจะเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีฝน 20% มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดที่เชียงราย 16 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะ ส่วนภาคอีสานยังเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าค่ะ ต่ำสุด 16 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกก็ยังเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกบางๆค่ะ ต่ำสุดที่กาญจนบุรีและสระแก้ว 19 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะ ลงไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาสูงสุด 33 องศาค่ะเช่นเดียวกับฝั่งอันดามันนะคะ ที่มีเมฆบางส่วนแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่พังงา 20 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะ กลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลเย็นนิดหน่อยในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาสูงสุด 34 องศาค่ะ ขณะที่อากาศวันนี้ค่ะมีอยู่ 3 พื้นที่ที่เกินค่ามาตรฐานนะคะ ก็มีที่ตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ ค่าฝุ่น 65 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาก็ที่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา 55 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และตำบลระแหงอำเภอเมืองจังหวัดตาก 51 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่นอกนั้นอากาศดีทั้งหมดเลยค่ะโดยเฉพาะที่เบตงจังหวัดยะลาค่ะ ค่าฝุ่นน้อยมากๆ แค่ 9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วันนี้คว้าแชมป์อากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งคาดการณ์ว่าอากาศบ้านเรานะคะ ก็จะดีไปยาวๆเลยค่ะ ยกเว้นวันที่ 18 มกราคมนะคะ ที่ต้องเฝ้าระวังกันนิดนึงค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าฝุ่นละอองจะสะสมในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะวันหยุดหมดแล้วสินะคะ คุณผู้ชมหลายคนวันพรุ่งนี้ไม่ได้ work from home ต้องดูแลตัวเองดีๆ พอเราไปถึงออฟฟิศแล้วเนี่ยอย่าลืมเช็ดถูอุปกรณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็เงินเนี่ยแม้ว่าเราจะต้องหาแต่ว่าโรคภัยก็ต้องไม่มาย่ำกรายตัวเราด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยเท่าอยู่ในใจสุธิดาพยากรณ์นะคะ แล้วกลับมาพบกับสุธิดาพยากรณ์และปปากมลเนตรได้ในลมฟ้าอากาศทุกวันใน9ข่าวค่ำค่ะ สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย Amazing Thailand Amazing New Chapters.